คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ เก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป2ตัวบนสูตรเก่านะครับ นำมาใช้นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับสูตรใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรเก่านะฮะ เป็นสูตรแบบนี้นะฮะ เราจะนำเรียงเบอร์มานะฮะแล้วขีดเส้นใต้ เว้น4งวดขีดครั้งหนึ่งนะ1 2 3 4ขีดครั้งหนึ่ง แล้วมาคำนวณในงวดที่5เพื่อเป็นที่สังเกตนะครับง่ายๆว่าเรากำลังคำนวณอยู่ณจุดใดนะครับ สำหรับวันนี้เราคำนวณในวันที่4วันที่1สิงหาคม68นะครับ เราจะใช้สถิติข้างบนเส้นเนี่ยนะฮะ ว่ามีเลขไหนบวกกันได้บ้างแล้วก็มาจะมาออกในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวนะ เราจะคำนวณในวันที่1เมษาแล้วก็1มิถุนาแล้วก็1สิงหานะเป็นตัวเปรียบเทียบกัน3งวดนะครับ ดูเลยนะ เราคำนวณในงวด1เมษานะที่ออก87เนี่ยนะครับก่อนนะครับ ให้สังเกตไปที่บนเส้นแดงนะ ตรงกับวันที่17มกราแล้วก็1กุมภาเนี่ยนะฮะ ดูว่าเลขใด มันบวกกันแล้วมาออกที่ตรง87นี่นะฮะ ให้เราวงไปที่ รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ ในตำแหน่ง หลักหน่วย นะครับแล้วก็หลัก10นะฮะ เป็นหลักหน่วยของ17มกราหลัก10ของ1กุมภานะ เอามาบวกกัน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่มันจะมาออกในวันที่1เมษายนนะครับ ต่อไปนะ เราคำนวณในวันที่1มิถุนายนนะที่ออก52นะก็ตำแหน่งเดิมนะฮะวงไปที่หลักหน่วย กับหลักสิบ นะ ของวันที่16มีนากับ1เมษายนนะฮะ ต่อไปงวดที่จะถึงวันที่1สิงหาคม68เราก็ดูที่ หลักหน่วยหลักสิบนะ ของวันที่16พฤษภาแล้วก็1มิถุนายนนะเอามาบวกกัน นะครับ ทีนี้เรามาบวกกันเลยนะบวกกันได้เท่าไหร่นะครับ สองตำแหน่งนี้บวกกันนะ3บวก5เท่ากับ8นะครับ เราจะทำให้ดูแค่หนึ่งตัวอย่างนะเพื่อให้คลิปมันสั้น ส่วนที่เหลือนี่ ก็จะขอไม่แสดงนะเพราะจะใช้เวลามาก ตรงนี้บวกกัน3บวก5ได้กับ8ทีนี้8เนี่ยมันจะมาออกในวันที่1เมษายนนะฮะออก87นะฮะ ออก87นะครับ ถือว่าตรงนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปมาดูในวันที่1มิถุนายนนะฮะ2บวก3เท่ากับ5นะครับ2บวก3เท่ากับ5เลข5ตัวนี้นะครับจะมาตามเส้นสีน้ำเงินมาออกในวันที่1มิถุนายนนะมาออก52นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปในวันที่1สิงหาที่จะถึงนะครับ เอา7บวก2ได้เท่ากับ9นะฮะ แต่9ตัวนี้ก็จะวิ่งมาตามเส้นสีน้ำเงินนะฮะเห็นไหมมันขนานกัน แสดงว่ามาจากที่เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเลข9เนี่ย มันก็ควรที่จะมาออกในวันที่1สิงหาคม68นี้นะฮะ น่าจะมีเลข9 1ตัว ส่วนเลข6เลข7เลข2เลข7นี้ก็จะมาตามตำแหน่งนี้นะฮะเป็นตัวประกอบกันนะครับ ทีนี้นี่เราก็จะมาจับคู่นะฮะจับคู่ เลขเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมาจับคู่ มีเลขอะไรบ้างมี9 นะ มี6มี7มี2นะครับมี4ตัวด้วยกันนะ เราจะเอาเพียง4ตัวเพื่อที่จะได้จำนวนคู่นะ ไม่มากนะครับ จับคู่เลยนะ96 97 92นะครับ แล้วก็มา67 62นะครับ แล้วก็มา72นะฮะ เพราะฉะนั้นเลขนี้นะฮะ ในกลุ่มนี้เนี่ยมันควรที่จะมาในวันที่1 สิงหาคมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เราไม่ได้ วางหลักนะฮะเพราะฉะนั้น เวลาท่านเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ควรที่จะ กลับไปกลับมาด้วยนะครับ มีจำนวน1 2 3 4 5 6 6 คู่นะ กลับด้วยก็เป็น12คู่นะครับเลือกซื้อลอตเตอรี่นะ12ใบนะครับก็ไม่มากเกินไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจะออกหรือไม่ก็เป็นเพียงสถิตินะครับเป็นเพียงสถิติเท่านั้นกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านโชคดีกรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ